ตกใจ ตาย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 
สวยสวย
ไอ้เจ้ามันเก็บสไนดิสว่ะ
มีโดนด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่
โดดลงมา
20 20
ตลกสไนตายหนึ่งสไนตายหนึ่งตัวเก็บสไนแตก
สวยสวย ฟิล์มเข็มติดยา
ดันเลยดันเร็ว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 ดันเลยดันเลยใครเก็บได้กูให้สไนอ่ะ
เข็ม
เอาไอ้เทสเก็บของไม่หมดเลยเหรอ
ABD อะเหรอ ABD
มาใช้มือนะ ของแล้วตกใจ
เกม ไปดิสเกิดหน้าเมืองเอาสไนกันปะ
ไม่มีปืนเติมอ่ะไม่อยากเล่นเลยว่ะ ค้าไม่ค่อยมีอะไรไม่มีเลย
User joined your channel.
หน้าบ้าน
ตายปะ
สองตัว ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง ตายสองตายสอง
ไม่มีแม็กเลยกู อุ้ยเออเบียด เล่นกูแล้ว เกมเกิด85โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวัสดีจ้ะฟิล์ม
User joined your channel.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เกมเองเกมเอง
มาแตกครับมาแตก
เกมเนี่ย
ตาย
ฮัลโหลฮัลโหลเล่นกันอยู่เปล่าวะ
ไม่อยู่ครับ
มาแตก ไม่ตายว่ะเฮีย หนีหนีหนี ตายอีกหนึ่ง
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.